ุคืออะไรอันตรายอย่างไรฟันผุคือโรคในช่องปากชนิดหนึ่งที่พบบ่อยนับเป็นปัญหาภายในช่องปากที่เรื้อรงังเกิดขึ้นได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่และไม่ค่อยแสดงอาการคนส่วนใหญ่ก็มักจะละเลยไม่ไปหาหมอฟันโรคนี้จึงเกิดการลุกลามได้ง่ายหากปล่อยไว้ไม่รักษาฟันผุจะทำลายฟัน และอาจทำลายเส้นประสาทที่ไวต่อความรู้สึกทำให้เกิดการติดเชื้อไปถึงปลายรากฟันได้อีกด้วยสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุ1การรับประทานอาหารจำพวกแป้งและน้ําตาลนี่เป็นสาเหตุแรกที่ก่อให้เกิดฟันผุเพราะน้ําตาลเป็นอาหารของแบคทีเรียในช่องปาก2แบคทีเรียที่เกาะบนผิวฟันแบคทีเรียในช่องปากรวมกับแป้งและน้ำตาลในอาหารกลายเป็นกรด ซึ่งสามารถทำลายผิวฟันได้ 3. ระยะเวลาที่เกิดกรดในช่องปากเมื่อใดก็ตามที่เรารับประทานอาหารแบคทีเรียทั้งในช่องปากก็จะย่อยสลายอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลและปล่อยกรดออกมาทำให้ความเป็นกรดในช่องปากมีเพิ่มมากขึ้น 4. การสูญเสียแร่ธาตุจากสภาวะกรดในช่องปาก การที่เชื้อแบคทีเรียทำการย่อยสลายเศษอาหารและทำให้เกิดกรดขึ้นมาในช่องปากกรดเหล่านี้จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับบริเวณเคลือฟันด้านนอกและเนื้อฟันโดยการสลายแร่ธาตุที่เป็นโครงสร้างของฟันทำให้ฟันผุกร่อนซึ่งการสลายแร่ธาตุของฟันจะทำให้เกิดการสูญเสียแร่ธาตุจากตัวฟันไปจนกลายเป็นกระบวนการเริ่มต้นของโรคฟันผุนั่นเอง ฟันผุเป็นอย่างไรฟันผุอาจเกิดขึ้นกับฟันครั้งละหนึ่งซี่หรือมากกว่านั้นโดยมีอาการที่พบบ่อยได้แก่มีอาการเสียวฟันมากขึ้นโดยเฉพาะตอนที่ดื่มหรือรับประทานอาหารที่มีรสหวานร้อนจัดหรือเย็นจัดมีอาการปวดฟันมีเศษอาหารติดบริเวณซอกฟันบ่อยขึ้นมีฟันแตกเป็นรูเป็นช่องมีจุดสีดำที่ฟัน และถ้าปล่อยไว้ให้อาการลุกลามมากขึ้นก็จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือฟันเป็นหนองและต้องถอดทิ้งในที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องระดับความรุนแรงของอาการฟันผุเราควรรู้จักโครงสร้างฟันกันก่อนนะคะฟันมีโครงสร้างดังนี้เคลือบฟันเป็นชั้นที่แข็งแรงที่สุดและเป็นส่วนที่ไม่มีชีวิต ทำหน้าที่ป้องกันโครงสร้างภายในของฟันเนื้อฟันเป็นชั้นที่อยู่ต่อจากเคลือบฟันมีลักษณะเป็นสีเหลืองเป็นส่วนที่มีชีวิตมีท่อเส้นประสาทโรงประสาทฟันเป็นชั้นที่อยู่ต่อจากชั้นเนื้อฟันมีเส้นประสาทเส้นเลือดและระบบน้ำเหลืองระดับความรุนแรงของฟันผุสามารถแบ,บ่งได้เป็นสระยะดังนี้ ระยะแรกของฟันผุจะพบกราบสีขาวขุ่นที่ผิวฟันและยังไม่มีอาการใดๆระยะที่ 2. เริ่มมองเห็นอาการผุที่ผิวเคลือบฟันมีรอยผุสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำแต่ยังไม่เป็นรูที่ชัดเจนและยังไม่มีอาการใดๆระยะที่ 3. พบการผุที่เนื้อฟันเป็นอาการผุที่ลงลึกไปจนถึงเนื้อฟันมีรูผุชัดเจน และจะมีอาการเสียวฟันได้เมื่อดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นอาหารรสเปรี้ยวเป็นต้นเนื่องจากเนื้อฟันเป็นส่วนที่มีชีวิตและมีเส้นประสาทอยู่เป็นจำนวนมากระยะที่4พบการผุที่โพรงประสาทฟันเป็นแหล่งรวมของเส้นประสาทมากมายและหากโพรงประสาทฟันเกิดการติดเชื้ออาจเกิดฝีที่ปลายรากฟันซึ่งจะเป็นอาการปวดฟันรุนแรงโดยเฉพาะในเวลานอน การรักษาในระยะนี้คือต้องทำการรักษาร,รากฟันหรือถอนฟันดังนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะสูญเสียฟันจึงต้องหมั่นดูแลสุขภาพช่องปากอยู่สม่ำเสมอการดูแลช่องปากให้ห่างไกลฟันผุ 1. ลดปริมาณแป้งและน้ำตาลเพราะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคฟันผุ เพราะแป้งหรือน้ำตาลเป็นอาหารของแบคชีเรียนในช่องปากการรับประทานแป้งหรือน้ำตาลบ่อยๆจะทำให้มีโอกาสเกิดโรคฟันผูดิ่งมากขึ้นดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารเป็นมือมือไม่ควรทานจุกจิบและบ่อยครั้ง 2. แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งอย่างถูกวิธีการป้องกันฟันผู่วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการแปรงฟันให้ถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้งเชา้าเย็นรวมถึงใช้ไหมขัดฟันหรือแปลงซอกฟันซึ่งช่วยทำความสะอาดในบริเวณซอกฟันที่ขนแปลงธรรมดาอาจเข้าไม่ถึงควบคู่กันไปด้วย 3. พบทันตะบุคลากรเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆ6เดือนเพราะถ้าหากพบว่าฟันผุหรือมีปัญหาสุขภาพในช่องปากก็จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที